เพลิงสมุทรณแม่น้ำหวงผู หลัวเฟิง1ตามเครื่องบินรบทรงจานข้างหน้าไป เสียงเขาแน่นดังก้องในออโต้เจ็ตสายตาวับวาวดังเหล็กกล้า ชุดแบล็กกอดแตกตัวผ่านผิวหนังราวหมึกดำแล้วจางหาย เผยเชิ้ตขาวด้านใน หลัวเฟิงถอดออกอย่างคล่องพลิ้ว เหลือเสื้อกั๊กสีหมึกแนบลำตัว ใบมีดสวนยาน 365 ชิ้นหลั่งออกจากเสื้อกั๊กรวมร่างเป็นกระสวยเงินยาวลอยเคียงกาย หลัวเฟิง คิด ฝูงอสูรทะเลนับนี้นับไม่ถ้วน ตาข่ายไหมทองช่วยหนึ่งต่อหนึ่งไม่ได้ แบล็กกอดเท่านั้นจะพาข้าฝ่าไป เยื่อเกราะสีดำแผ่คลุมผิวตั้งแต่ข้อเท้าจรดหมวกนิรภัย กลายเป็นยูนิฟอร์มรบ พร้อม Ghost Blade ซ่อนหลัง พร้อมศึก คลื่นวิทยุสนามรบ หลี่ต้าเหวย สหาย War God อีก 50 วินาทีถึงแนวหน้า ขอทุกท่านเข้าจุดป้องกันทันที ผู้มี Black God เสร็จ บุกชั้นในได้เลย หลัวเฟิงเปิดฟักออโต้เจ็ตกระโจนขึ้นกระสวยเงินราวเสือเหยียบลม ประตูกับปิดอัตโนมัติ ยานสีน้ำเงินถอยลอยค้างเหนือฐาน ก่อนร่อนสู่ดาดฟ้าคอนกรีตด้านล่าง เบื้องหน้าคือฐานตงไห01ปักกลางผืนแม่น้ำหวงภูกำแพงคอนกรีตเหล็กทับซ้อน ซ่อนปืนใหญ่เลเซอร์และปตอหลายร้อยกระบอก ไฟสัญญาณแดงวาบทั่วแนว บรมแพน หลัวเฟิง ลอยสูง1,000 เมตรมองลง นี่แหละ กระแสน้ำมอนสเตอร์ระดับหนึ่ง ฝูงอสูรทะเลพวยพุ่งจากผิวน้ำ ราวแมลงปีกแข็งคลั่ง มีทั้งกุ้ง ปู เอ็กคิโนเดิร์ม ไนดาเรีย ปลาหมึก ปลาฉลาม จำนวนนับไม่ถ้วน ฟันเลื่อยวาวเกล็ดเหล็กกระทบแสงปืนใหญ่แลบวูบ ราวท้องฟ้าจะถล่มแผ่นดินจะขาด พลีชีพเข้าสมรภูมิ หลัวเฟิง พุ่งลงกระชั้นพื้น ขณะที่กระสุนลำกล้อง 130 มิลลิเมตรกัมปนาททั่วหาด เขาหรี่ตาเบนใบมีดหมุนรับเศษโลหะ แตกออกเป็นเปลวระเบิดช่วยสังหารอสูรปากัดข้างล่าง หลี่ต้าเหวย วิทยุ สหายหลัวเฟิง เหลยเหมิงกำจัดตัวนำฝูงภาคพื้นให้เร็วที่สุด หลัวเฟิงชะลอความเร็ว เห็นเต่ากระดองทองยักษ์ 16 เมตรพุ่งหัวชนกำแพง ปากเขี้ยวเสือหวังทะลวงปืนใหญ่ หกใบมีดบินโคจร ตัดขั้วชีวิตพิษตา หัวมหึมากลิ้งกบดิน อสูรล้มทั้งยืน เสียงโห่ดังกระหึ่มจากบังเกอร์ปืน ทว่าอสูรงูสายฟ้าตัวถัดมาเลื้อยชนกำแพง จนแตกร้าว ก่อนโดนลำเลเซอร์สีขาวเผากระดูกขาดวอดวอด แต่คลื่นไฟฟ้าที่มันปล่อยตายยังซัดเข้าแนวสื่อสารทำทหารหลายคนแน่นนิ่ง หลัวเฟิงกัดฟัน หัวหน้าฝูง3 4ยังไม่หมด ในห้องสั่งการ หลี่ต้าเบยออกคำสั่ง กระสุนเพลิงรัศมี1,000 เมตร ปล่อย ระเบิดเพลิงหลายร้อยลูกถูกยิงกระเซ็นอัวแผ่นน้ำ ลาวาก๊าซลุกพืบเผาเกล็ดคมให้กรีดร้อง ละอองน้ำเปลี่ยนเป็นไอเดียดปุ่น ผู้ช่วยนายทหาร ผู้บัญชาการเร็วเกินไปไหมคะ หลี่ต้าเหวยยิ้มเย็น เราเดิมพันบนเทพสงครามอมตะกับแบล็กกอด ด่านทดลองของกัปตันใบมีด หลัวเฟิงถูกรายล้อมด้วยปลาหมึกไททันหนวดดำ หนวดฟาดร้อมเปรี้ยง กระสวยเหล็กพลิกหลบ ใบมีด4ชุดก่อตะข่าย3ชั้น เฉือนเนื้อหนวดขาดทีละท่อน เลือดสีน้ำเงินฉีดพุ่งดังน้ำพุ หนวดอีกเส้นฟาดไวปานแส้ หลัวเฟิงปักโกดเบดสะท้อนแรงเหวี่ยง กับตัวแทงตรงสู่ดวงตายักษ์ปลาหมึกคำราม แต่อีกคมเฉือนซอกคอ เสียงกระดูกกระทบโลหะกลาว สัตว์ทะเลยักษ์ล้มคลื่นฝันทาย เลเซอร์โหมยิงซ้ำ เผาเศษเนื้อให้แห้งกรัง ไข่ดำชำแรกทะเล สัญญาณไซเรนสว่างทุกจอ ทะเลเปิดจังหวะใหม่ บางอย่างดำทะมึนลอยขึ้นกลางแนวอสูร รูปไข่สูง10 กว่าเมตร ลายทองคำซับซ้อนวาวับเกือบจะเป็นเรืองรอง มันดูดซับลำเลเซอร์อย่างไร้รอย ลมคลื่นกระเพื่อมจนแรงดึงดูดเพี้ยน หลวงเฟิงสะดุ้ง ลายทองนั้นเหมือนในบันทึกซากปลักก้าว เขาสั่งใบมีดไวกว่าสายฟ้า ฟอดเปลือกไข่ตรงจุดตัดลวดลาย แต่แรงสะท้อนฉีกร่างเขาเหินถอย และใบมีดแตก40ชิ้น เศษน้ำทะเลระเบิดยกสูงหลายสิบเมตร เหลยเหมิงข้างๆ ชิงปล่อยคลื่นอัศนีใส่ไข่ดำ ไฟฟ้าสีน้ำเงินเข้มแตกพรืบ กับสลายราวไฟดับในสุญญากาศ ไข่ดำส่งขึ้นเสียงโน้ตต่ำปะทุแรงสั่นลมปราณจนทหารแนวหลังเลือดกำเดาทะลัก หอกไฟนิ่งค้างกลางอากาศชั่ววูบ ก่อนขาดพลังล่วงหล่น การล่าถอนราก หลี่ต้าเหวย วิทยุเสียงคุณ หลัวเฟิงช่วยลงสืบใต้ผิวน้ำอย่างเร็ว อสูรยักษ์กำลังอัดฐานจากด้านล่าง หลัวเฟิงตอบรับทราบ ก่อนรวมใบบินกับกาย กระโจนลงแม่น้ำหงภูราวดาวตก เกราะแบ็กก็ตัดฉลุคลื่น ชั่วใจเดียวลึกหลายสิบเมตร โลกใต้น้ำคือคืนมืดไม่มีแสง สิ่งมีชีวิตประหลาดคืบคลานทุกทิศ เขาดึงใบมีดหมุนรอบเป็นลำสว่าน เจาะผ่านโขกหินจมจนพบอสูรเต่ายักษ์เปลือกหนาเคาะฐาน เพียงหมุนคม3ครั้ง กระดองแตก สาวเลือกดำพวย อสูรชะงัก มหาคลื่นแรงอัดเสา เหล็กฐานให้หยุดสั่น สรุปศึกเลือดคลั่ง หลัง2 ชั่วโมงเพลิงและกลิ่นคาวปกคลุมชายฝั่ง ฝูงอสูรทะเลเริ่มถอยอกสั่น เมื่อไขดำจมกลับสู่ส่วนลึกอย่างเงียบๆ เหมือนมาเพียงทดสอบกำแพงมนุษย์ สัญญาณสงบดัง กองทัพประกาศยอดสูญเสีย ทหารบาดเจ็บ 213 ราย อุปกรณ์เสียหาย 17 หน่วย วกสหัสสาจิก 1 ราย แต่แนวหวงผู่ยังยืน สถิติส่วนตัวที่ศูนย์ควบคุมบันทึก หลัวเฟิง สังหารผู้นำฝูง 4 ตัว อสูรอีลิท 63 ราย ทหาร 1,740 ราย เหลยเหมิง สังหารผู้นำฝูง 3 ตัว อสูรอีลิท 55 ราย ทหาร 1,420 ราย หลี่ต้าเหวย จับมือหลัวเฟิงแน่น หากไม่มีผู้คุณ แนวนี้พังไปแล้ว ไข่ดำปริศนานั่น สภาสูงสุดสั่งสอบกำลัง ข้าหวังว่าซากปรักเก้าจะให้คำตอบ เหลยเหมิงหัวเราะห้าวศึกหน้าจะผ่าเปลือกดำให้ท่านเห็น หลัวเฟิงมองเวิ้งน้ำสนิมเลือด ลมเช้ายามรุ่งโชยเย็น หลัวเฟิงคิด ทุกเส้นทางนำไปที่หงนิง วันที่ 29 กันยา ต้องรู้ให้ได้ว่าแท้จริงไข่ดำคืออะไร ออโต้เจ็ตทะยานกลับสู่ท้องฟ้า คราบเลือดจางบนเกราะสีดำหมั่นวับ ขีดเส้นเริ่มบทใหม่ของศึกระหว่างมนุษย์กับอสูรทะเล และทางเดินสู่ซากปรักหักพังหมายเลข 9 ที่รออยู่เบื้องหน้า
เพลิงทมิฬกลางเกลียวคลื่นหวงผู่ หลัวเฟิงบอกว่า ไป เสียงน้ำแตกกระจายร่างเขาทะลุผิวน้ำแม่น้ำหวงผู่ราวลูกศรดำ ทันทีที่พลังวิญญาณแผ่ครอบคลุมรัศมี100 เมตร ภาพสัตว์ทะเลนับร้อยชนิดก็ผุดขึ้นในสำนึก ทั้งปลาฉลามเกล็ดเหล็ก ปูหินยักษ์ กุ้งขากรรไกรแหลมและแมงกระพรุนโปร่งใสไร้รูป หลัวเฟิงคิด นับไม่ถ้วนจริง ๆ นี่คือเหตุผลที่มนุษย์พรั่นพรึงฝูงอสูรทะเล บนอากาศเหนือฐานตรงหาย01ฝ่ายอากาศทิ้งระเบิดเพลิงรุ่นใหม่นับร้อยราวหิมะไฟ กระจายเป็นวงกลมกว้าง1,000 เมตรรอบฐาน ทันทีที่สัมผัสพื้น ผิวน้ำก็ลุกพรึบเป็นทะเลเพลิง น้ำสาดไม่ดับ ดินกลบไม่มอด เปลวไฟดูดน้ำในร่างสัตว์ทะเลออกอย่างรวดเร็ว อสูรในดาเรตที่เคยอึดถึง 3 ชั่วโมงบนบก กลับมอดภายใน1 นาทีเดียว หลัวเฟิงมองจากใต้น้ำ ไฟเพลิงแบบนี้ลดพลังพวกมันได้7ส่วน แต่ฐานยังสั่นเพราะสัตว์ยักษ์ใต้น้ำ ยักษ์กระแทกฐาน กดน้ำลึก 50 เมตร หลัวเฟิงเห็นอสูรทะเลยักษ์3ตัวชัดเจน วาฬเขย่าภูเขา2ตัวความยาวราว 60 เมตร สัตว์ร้ายแห่งท้องฟ้าคำราม1ตัว ใหญ่เกือบ 90 เมตร เขาคำดำคมกริบ พวกมันเช็คเขาพุ่งชนฐานอย่างบ้าคลั่ง ทุกกระแทกเจาะคอนกรีตราวเจาะดิน หวังเปิดช่องให้ตัวมหึมาลอดเข้าไป หลัวเฟิงคิด 2ตัวแรกแค่หัวหน้าฝูงระดับกลาง แต่เจ้าคำรามนี่หัวหน้าฝูงระดับสูงต้องจัดการก่อน เขาปรับเกราะแบ็กกอดเซตให้หนาขึ้นบริเวณหู เสริมชั้นกันคลื่นเสียง แล้วกระโดดขึ้นกระสวยใบมีด พุ่งสวนเหมือนสายฟ้าใต้น้ำ สัตว์ร้ายแห่งท้องฟ้าคำราม แอง คลื่นเสียงอันรุนแรงฉีกน้ำออกเป็นอุโมงค์สูญญากาศพุ่งใส่หลัวเฟิง แต่แบล็กกอดดูดซับแรงระเบิดไว้เกิน 9 ส่วน เสียงอื้อในหัวเพียงแผ่วเบา หลัวเฟิงยิ้มมุมกลาง พุ่งเข้าใกล้ระยะประชิด ใบมีดวิญญาณ6เล่มแปรรูปเป็นหอกยาวแทงทะลุซอกเกล็ดอ่อนใต้คอ เลือดสีครามพุ่งเป็นสาย สัตว์ร้ายคำรามดิ้นทุรนทุราย แมงกระพรุนตรงใสกลุ่มหนึ่งแฝงตัวเข้าโจมตีด้านข้าง แต่ถูกโฉบสังหารในชั่วพริบตา คมมีดตัดหนวดพิษกระจายเลือดขาวขุ่นกลางน้ำ เพลิงควันเหนือคลื่น บนผิวน้ำเปลวไฟยังครอบคลุมระยะ1,000 เมตร กำแพงฐานสั่นเพราะแรงชนของอสูร แต่วอกอดหลายคนรวมถึงเหลยเหมิงกำลังสกัดสวนหน้า
เหลยเหมิง อัศนีผาเมฆ สายฟ้าแตกกระแทกวานเขย่าภูเขาตัวหนึ่งเกร็ดระเบิด เลเซอร์จะหอคอยซัมมี่ เผามันไหม้ดำกลิ้งลบคลื่น ใต้ก้นน้ำกระบวนท่าสุดท้าย หลัวเฟิงหมุนกระสวยรอบสัตว์ร้ายคำราม คราวนี้เลือกจุดเชื่อมหัวสันหลัง ขณะมันหวดหาง แรงดันน้ำอัดเหมือนกำแพงเหล็ก แต่ใบมีด 365 ชิ้นแตกตัวเป็น พายุโลหะพุ่งเข้าเกราะกล้ามเนื้อเหนือแกนไขสันหลัง แล้วหมุนติ้วเจาะเป็นเกลียว เสียงแตกแครก ดังสะท้อนสายน้ำ หัวอสูรฟ้าแยกครึ่ง เลือดกลบทราย แม้ตัวใหญ่เท่าตึก 30 ชั้นยังสั่นกึกก่อนร่วงแน่นนิ่ง หลัวเฟิงหอบซ่า เหลือวานอีกตัว เพียงพริบตาต่อมาใบมีดกลุ่มใหญ่กระแทกเจาะช่องหัววานเขย่าภูเขาตัวสุดท้าย ร่างยักษ์พลิกคว่ำทับฝูงอสูรเล็ก ตะกอนขุ่นทะยานขึ้นเป็นหม่านผง เสียงประกาศชัยเหนือฝั่ง เวลา8 นาฬิกาของเช้าวันใหม่ สัญญาณสงบดังทั่วฐาน อสูรทะเลล่าถอยเป็นริ้วดำกลับสู่ทะเลเปิด หลังไฟเพลิงดับไปครึ่งหนึ่ง บนผิวน้ำเหลือแต่ซากเกล็ด ลำตัวฉีกขาดและควันสีเทา ในห้องบัญชาการ ลีต้าเถอเว่ยและวอกอดอีก10กลางคนยืนล้อมโต๊ะแผนที่ ลีต้าเถอเว่ยบอก เราปกป้องแนวหงผู่ได้ อย่างน้อยครึ่งปีจากนี้ฝูงทะเลคงไม่กล้าเสี่ยงมวลชนเท่านี้อีก วอกอดหลายคนหันมามองหลัวเฟิง วอกอดเอบอก ครั้งนี้ผู้ตรวจสอบหลัวฆ่าหัวหน้าฝูงไป 15 ตัว โค่นสัตว์ร้ายท้องฟ้าคำรามได้ด้วย วอกอดบีบอกถ้าไม่มีแบล็กกอดเซตกับกระสวยใบมีด เราคงเสียแนว หลีป้าเถอเว่ยจับแขนหลัวเฟิงแน่น หลีต้าเถอเว่ยบอก ฝีมือคนคนเดียว เทียบกองพัน200,000นายข้ากับมือนี้เป็นหนี้ชีวิตเจ้า หลัวเฟิงยิ้มอ่อน หลัวเฟิงบอกว่า ทั้งหมดเพื่อมนุษย์ แต่ศึกใหญ่ยังรออยู่ ไข่ดำลึกลับนั้นไม่ใช่แค่ตัวทดสอบ ฝูงหน้าที่พังไปวันนี้เหมือนหยดน้ำในมหาสมุทร หลีต้าเถอเว่ยพยักหน้าหนัก สภาสูงสุดสั่งสืบแล้ว ข้ายืนยันจะส่งข้อมูลคลื่น Y plus flux ทุกจุดให้ Dojo of Limits อาจเกี่ยวพันกับซากปรักหมายเลข 9 ที่เจ้ากำลังจะไป หลัวเฟิงมองไปยังทะเลแผ่วคลื่น เลือดสนิมย้อมเส้นน้ำเป็นริ้วแดง ภาพลวดลายทองบนไข่ดำยังจารึกนายหาร หลัวเฟิงคิดว่า อีก 28 วันต้องถึงฮงนิ้ง ซากปรัก9ไม่ให้เลือกทางถอย ต่อให้โอกาสตาย 72%ข้าต้องค้นหาคำตอบให้ได้ สายลมยามเช้าพัดคลาวคลุ้ง แต่อายแดดแรกก็สาดทอสีนวลลงมันกรอบแบ็กกอดเป็นประกาย นั่นคือแสงแห่งความหวังที่มนุษย์ยังยึดมั่น กลางมหาสงครามระหว่างสองเผ่าพันธุ์
ตอนปฐมบทสู่ซากปรักหมายเลข9เสียงพลาสมาพ่นใต้ท้องออโต้เจ็ตก้องดุจมังกรทะยาน เมฆขาวแหวกเป็นทางยาว ขนาดหลัวเฟิงนั่งอยู่ในห้องนักบินทรงหยดน้ำ ดวงตาถอดมองแผ่นฟ้าเบื้องหน้า แต่สติกลับจมลึกสู่ห้วงความคิด เมืองสำนักงานใหญ่หงหนิง สำนักใหญ่ของ Dojo of Limits ซากปรักหมายเลข9เส้นแบ่งระหว่างชีวิตกับความตาย 72 ต่อ 28 คำขอของหัวหน้าหง 15 วันข้างหน้าอาจเป็นจุดเปลี่ยนชะตาโลก
เขาถอดถุงมือฝ่ามือซ้าย พลิกดูกำไลสื่อสาร tactical ที่สลักอักษรเล็กๆ เป็นวันเกิดของพ่อแม่และน้องชาย และอีกวันหนึ่งที่เพิ่งแกะสลักเพิ่ม 3 ตุลาคม 2055 วันที่เขาไตร่ตรองจะขอซุยซินแต่งงาน หากยังมีชีวิตกลับมา จู่ๆหน้าจอโปร่งใสโชว์สายเรียกเข้า ซุยซิน ใบหน้าที่คุ้นตาปรากฏเหนือแผงควบคุม ดวงตาเธอทอประกายห่วงใย ซุยซิน ถึงไหนแล้ว หลัวเฟิง อีก 40 นาทีจะถึงหองหนิง ฟ้าใสมาก ซุยซิน ยิ้มบาง อย่าลืมพักนะ คุณฝึกทั้งคืน หลัวเฟิง ตอนนี้ใจสงบ เพราะรู้ว่ามีคนรอ ซุยซิน แล้วถ้าเข้าซากเก้าห้ามปิดสัญญาณนานนะ ฉันจะรอฟังข่าวทุกชั่วโมง หลัวเฟิง หัวเราะแผ่ว ได้สิ คนเก่งของฉัน เขาปิดสาย พลันเรียกหน้าต่างจำลองทรงกระบอก ฝึกภาพวาดด่านที่ 4 แห่ง Celestial Deity Catalog ในจินตภาพ ใบมีดวิญญาณลอยรอบตัวเป็นวงดาว ฝึกควบคุมบิดมุมแทรกจนเหงื่อซึมกลางอากาศอุณหภูมิคงที่ เหียบแผ่นดินของหนิง สนามบินลอยฟ้าชั้นนอกสุดของสำนักงานใหญ่ ทหารยามในยูนิฟอร์มสีเทาอมน้ำเงินเรียงแถวต้อนรับผู้ตรวจสอบหลัว เครื่องยนต์พลาสมาดับ เงาคลื่นลายสีน้ำเงินจางหาย ฝักเปิด ใบมีด 365 ชิ้นเก็บตัวชิดหลังราวฝูงนกคืนรัง ทุกสายตาหันมอง ประตูบานสูงทำจากโลหะเจือโครเมียมเปิดอัตโนมัติ หลัวเฟิงก้าวสู่โถงโค้งสูง 60 เมตร เพดานเป็นจอโฮโลกราฟิกโชว์ภาพโลกหมุน และรายชื่อ War God 170 คนทั่วโลก ที่จะร่วมขบวน ชื่อปรากฏเงาวาบเรียงลำดับยศ ทันทีที่เขาก้าวผ่าน เส้นสีทองสว่างข้างชื่อ หลัวเฟิงขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง เสียงประกาศตามโถง ผู้ตรวจสอบหลัวเฟิงมาถึงแล้วเหล่า War God ชั้นแนวหน้าไม่ว่าชาติไหนล้วนหยุดย่างก้าว หันมายกมือคารวะ บางคนใช้เชิงทหารจีน บางคนเคาะกำปั้นอกตามธรรมเนียมยุโรปตะวันออก แต่ในตาทุกคู่ฉายแววเดียวกัน ความยำเกรงต่อเทพสงครามอมตะ อายุไม่เต็ม 20 ห้องประชุมรูปวงหลี ผนังกรุกระจกสีดำสนิทป้องกันสอดแนม ตรงกลางเป็นแผนที่ต้นฉบับของซากปรากหมายเลข 9 ฉายโฮโลแกรม3มิติสูงราวคนโต ฮงสวมดาวโค้ทสีเทาเข้มยืนพิงโต๊ะ เส้นผมสีเงินลู่ลงบนผนัง ในตานิ่งเหมือนทะเลลึก ข้างกายคือ Thunder God ร่างสูงสวมเกราะสายฟ้า ล้อเลียนรอยยิ้มทะเล้นติดมุมปากตลอดเวลา ฮง พยักหน้า หลัวเฟิงมาแล้วสินะ หลัวเฟิงคุกเข่าหนึ่งข้างตามธรรมเนียมสำนัก หัวหน้า Thunder God หัวเราะร่าบีบไหล่เขา ดูสิว่าสายฟ้าคำรามตัวจริงไวกว่าใครต่อใครแค่ไหน ฮ่าฮ่าฮ่า บรรยายภาพโฮโลแกรมซากปรักรูปร่างคล้ายก้นหอย3ชั้น โซน A สายลมดับชีพ ทางเดินวงแรงกว้างไม่ถึง 3 เมตร พื้นเป็นหินรูนสลักสถิติ 70%ตายเพราะกับดักลมมีดไร้รูป โซน B เขาวงกตคริสตัลผนังสะท้อนแสงแบบจัดเรียงกระทัดรัด สับสนประสาทสัมผัส สถิติแปรปรวนไม่มีลายแทงถาวร โซน C แกนกลางทองคำ เส้นผ่าศูนย์กลาง 500 เมตร เป้าหมายคือ แกนศิลาเทวะ ที่หล่อ Black God เซตได้ ฮง ภารกิจคือคุ้มกัน War God กลุ่มหลัก 50 นายสู่โซน C จากนั้นอยู่ที่ทักษะใครทักษะมัน อัตรารอดรวมสังเกตการที่ 28%อย่างที่ระบุ Thunder God เคาะนิ้วบนแผนที่ ปีที่แล้วเราส่งไป 32 คน สำเร็จ 9 ตาย 23 ไม่มีเวลาฟื้นร่าง บางคนยังสติแตก เชิญเล่นของจริงได้เลย ฮงหันสบตาหลัวเฟิงตรงๆ ข้าเลือกเจ้ามาเอง ไม่ใช่เพราะชุด Black God แต่เพราะวิธีเจ้าใช้มัน เจ้าไม่ใช่แค่ถือเกราะ แต่ว่ากลืนมันเป็นส่วนหนึ่งของสัญชาตญาณ อย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องชีวิตตาย เข้าใจกติกาแล้วก็ไปพัก คืนนี้ตี 4ล้อหมุน หลัวเฟิงรับคำสั้นๆ แววตานิ่งดุจเหล็กหลอม ค่ำก่อนลุย เขาได้ห้องพักบนชั้น 37 หอพักแมนดาริน หน้าต่างสูงจากพื้นจรดเพดานเผยแสงเมืองหองหนิงยามค่ำคืน ตึกสูงสะท้อนสายฟ้านีออนแนวท้องฟ้า ไกลออกไป ยุทโธปกรณ์เลเซอร์อาวุธชั้นบกเรียงเป็นแถว หลัวเฟิงหยิบรูปครอบครัวเล็กๆออกจากกระเป๋าใส่เกราะ วางบนโต๊ะข้างเตียง ข้างรูปนั้นคือจี้แก้วหยดน้ำที่ซุยซินฝากไว้ เขานั่งสมาธิห้าอึดใจภาวนา ขอบคุณสำหรับวันนี้ แล้วหลับตาเข้าสภาวะหมื่นคลื่นสงบ รุ่งสาง 30 กันยายน 05 นาฬิกา ขบวน Hover APC 10 คัน ตีตราโลโก้ Dojo of Limits พร้อมออโต้เจ็ต2ลำบินประกบข้างฝ่าหมอกเช้าทะยานสู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ จุดหมาย ทะเลทรายโกบีเบื้องล่างอีหลาน ปากทางลงซากปรากหมายเลข 9 หลัวเฟิงนั่งท้ายรถชันนำ สวมชุดรบ SS สีแดง มีดใบจันเสียบครอสสายหลัง พลังวิญญาณเย็นฉ่ำใต้ศีรษะ แต่หัวใจร้อนราวเปลวไฟ เสียงประกาศภายในรถ เหล่า War God กรุณาเชื่อมต่อชีพจรชีวภาพเข้าระบบเอจิส เพื่อสำรองข้อมูลจิต ระดับเข้มงวดก่อนเข้าสถานสาบตัดสัญญาณ หลัวเฟิงกดนิ้วบนแท่นสแกน เปลือกตาเขาปิดช้าๆ ภาพพ่อแม่น้องชาย เพื่อนซี เว่ย และรอยยิ้มซุยซินวิ่งไล่ในหัว ให้คนรุ่นหลังมีอนาคต ให้มนุษย์มีความหวัง เมื่อแท่นสแกนขึ้นไฟเขียว เขาลืมตา แววตาสงบหน้าเกรงขามดุจทะเลใต้พายุ ริมขอบฟ้าตะวันเช้าเฉิดฉาย เส้นทางสู่ความตายหรือการถือกำเนิดใหม่เปิดอ้าอยู่เบื้องหน้า แต่หลัวเฟิงก้าวไปพร้อมสัจจะชัดในใจว่า จะกลับมาพร้อมคำตอบของจักรวาล ไม่ว่าต้องจ่ายอะไร
ตอนประตูสู่ซากปรักหักพังที่ 9 บนลานจอดยานอวกาศของสำนักงานใหญ่สำนักขีดจำกัดโลก เรือรบอวกาศลำมหึมาตั้งตระหง่าน เงาของมันทอดยาวบดบังสนามด้านล่าง ข้างลำยาน เครื่องบินขับไล่รูปสามเหลี่ยมสีน้ำเงินเข้ม จอดราวกับสัตว์นักล่าที่สงบนิ่ง ภายในเครื่องบินเจ็ตอัตโนมัติ หลัวเฟิงมังถุงมือสีดำสนิทที่ก่อตัวจากเยื่อชีวภาพในอุ้งมือ หลัวเฟิง เราใช้ชุดเทพทมิฬในซากโบราณไม่ได้ ต้องฝากไว้ที่นี่ก่อน เขาปล่อยจิตควบคุม เยื่อสีดำสั่นไหวแล้วกลายเป็นถุงมือวางนิ่งบนเบาะ พลังของชุดนี้ผูกติดกับเลือดผู้ใช้ราวกับผิวหนังชั้นที่สอง มันพรางตัว แปรรูปได้ แต่ยากเหลือเกินจะถอด หลัวเฟิง ถ้าจะถอดต้องให้เจ้าของตายหรือบังคับไล่เลือดออก เหอะ ไว้กลับมาค่อยเสียเลือดให้อีกที ถุงมือดำร่วงแผ่วเบา เขาสั่งให้ระบบเก็บรักษา แล้วก้าวลงจากเจ็ต ในเลาช์กว้างของยานอวกาศ วาเกาะทั้ง 6 นั่งรออยู่ก่อนแล้ว ชายหญิงเชื้อสายจีน อินเดีย ชายผิวดำสองคน และชายผิวขาวผมทองหยิก ถาปาเยี่ยนชายจีนจากเกียวโต สวัสดีหลัวเฟิง ครั้งนี้มีแค่เราสองคนที่มาจากจีน ท่านหญิงหลี่มาจากหงฉิง หลัวเฟิงพยักหน้าสั้นๆ แลกคำทักทายแล้วนั่งลง ตั้งสติเตรียมบุกซากปรักหักพัง สมาชิกคนที่ 8 มาถึง ครบ 9 วาเกาะตามภารกิจ ชายเสื้อคลุมแดงนำทางกลุ่มไปยังห้องไม้สีม่วงประหลาด กลิ่นไม้ช่วยขับจิตวิญญาณให้สงบนิ่ง ที่นั่น หัวหน้าในชุดดำยืนหันหลังให้ วาเกาะทั้ง 9คารวะท่านหัวหน้า หัวหน้า หันมาสายตานิ่งเย็น ซากปรักหักพังที่ 9 แม้ปลอดภัยกว่า แต่ก็ยังมีคนตายสูง ใครจะถอนตัวบอกเดี๋ยวนี้ ความเงียบคือคำตอบ หัวหน้า ดี เข้ามา มารพลังพร่าเลือน ก่อตัวเป็นหญิงสวมหน้ากากทอง เสื้อคลุมดำ ผมยาวสยาย ดวงตาเธอเจิดจ้าเย้ายวน จนหลัวเฟิงรู้ทันที นี่คือเสน่ห์หนึ่งในราชองครักษ์ของหัวหน้า หัวหน้า ทั้ง 8 จะไปซากปรักหักพังที่ 9 เสน่ห์จะนำทาง วากอดรับคำ จากนั้นหัวหน้าเรียก วาเกาะหลัวเฟิง อยู่ต่อ ที่เหลือออกไป เมื่อประตูปิด เหลือเพียงสองคน หัวหน้า เสียงราบเรียบ หลัวเฟิง โทรถามเรื่องซากปรักหักพังแล้วใช่ไหม ไม่อยากไปหรือ หลัวเฟิงโค้ง ตอนแรกคิดว่าการแลกชีวิตกับแค่ชุดเทพทมิฬไม่คุ้ม เลยลังเล หัวหน้าเลิกคิ้ว แล้วเปลี่ยนใจเหรอ หลัวเฟิง เส้นทางสู่ขีดจำกัดเต็มไปด้วยอันตราย ผมเลือกหนทางนี้เพราะอยากท้าทาย ไม่กลัวตายครับ ดวงตาหลัวเฟิงทอประกายกล้าว หัวหน้าพยักหน้าช้าๆ หัวหน้า บอกไว้ ถึงนักอ่านวิญญาณระดับเทพสงครามชั้นสูงจะล้มเหลวในซากปรักหักพังที่ 9 แต่ยังไม่มีใครตาย หัวใจหลัวเฟิงกระตุกก่อนยืดอก หัวหน้า ข้อมูลยังไม่พอจะรับประกัน แต่จงมั่นใจไปได้ หลัวเฟิง รับคำสั่ง เครื่องบินเจ็ตอัตโนมัติระดับจักรวาล ทะยานสู่ฟากฟ้า ภายใน เสน่ห์ยืนหน้าห้องควบคุม เสน่ห์น้ำเสียงนุ่มนวล เรียกข้าว่าตัวแทนก็พอ เป้าหมายซากปรักหักพังที่ 9 ในป่าฝนอเมซอน เป็นที่ที่ปลอดภัยกว่าซากอื่น ชายผิวขาวถามขึ้นด้วยความสงสัย เสน่ห์ ใช่ ซากอื่นก็มี เช่น ซากที่หนึ่งแห่งแรกที่พบอยู่ใต้สมุทรเบอร์มิวดา แต่ตอนนี้มนุษย์ยังเข้าไม่ได้ แม้แต่วัสดุเกรดสูงสุดก็ถูกทำลายทันที ความเงียบปกคลุม เจ็ตเร่งความเร็ว เสน่ห์ เสียงเข้ม ฟังให้ดี ซากปรักหักพังที่ 9 ใช้การทดสอบคัดออก นักรวดผ่านทุงแบบ A นักอ่านวิญญาณผ่านทุงแบบ B ผู้สำเร็จจะได้ชุดเทพทมิฬ ผู้ล้มเหลว หากไม่ตายก็พิการ เธอยกข้อมือขึ้น คำสั่ง ลงโปรแกรมแปล แสงแดง8แสงพุ่งสู่ข้อมือวากอดทั้ง 8 ติดตั้งซอฟต์แวร์แปลภาษาโบราณ เสน่ห์ยิ้มบาง อ่านภาษาในซากโบราณไม่ออก เคยมีคนติดอยู่ 7 วันเต็ม โปรแกรมนี้จะช่วยชีวิตพวกคุณ หลังภารกิจฉันจะถอนออกเอง 5 นาทีผ่านไปติดตั้งเสร็จ ป่าฝนอเมซอนยามค่ำคืน เจ็ตลดระดับลงสู่ลานเปิดกลืนหายกับเงาไม้ใหญ่ แผ่นดินใต้เท้าแยกราวกับเสียงยักษ์ขุดโพรง ลิฟต์สีเงินโผล่ขึ้น ประตูกลางออก ชายชราผ้าคลุมแดงก้าวออกมา โค้งให้เสน่ห์ ชายชรา ขอต้อนรับตัวแทนเสน่ห์ เสน่ห์หันมาทางวากอดทั้ง 8 มุมปากยกน้อย เสน่ห์ เข้าไปเถอะซากปรักหักพังจะเปิดอีกเพียง2 ชั่วโมง ขอให้ทุกคนรอดกลับมา เธอโบยบินขึ้นเจ็ต เครื่องทะยานออกไปอย่างรวดเร็ว ชายชรา รีบเร่ง เชิญทุกท่าน เวลามีจำกัด หลัวเฟิงมองลิฟต์เบื้องหน้า สูดลมหยาบหนึ่งครั้ง หัวใจเต้นแรงด้วยไฟการต่อสู้ เขาก้าวไปข้างหน้าพร้อมเพื่อนร่วมชะตาอีก7 คน เพื่อต้อนรับบททดสอบที่รออยู่ในความมืดใต้พื้นดิน